สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Chicha นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง Chichada Channel นะคะ หนูเป็นพี่คนโตสุดในบ้านนะคะ
หนูคือน้องคนเล็กสุดในบ้านค่ะ หนูชื่อชาดาค่ะ
นี่แม่ของพวกเราเองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามาอุ้มค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาทายความยาวของสิ่งของนะคะ
เอา
แบบรีโมทมันจะยาวขนาดไหนนะคะ หนูลืมบอกกติกาไปนะคะ กติกาของเราก็คือ สมมุติว่าเฉลยแล้วนะคะ ใครทายได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ คนนั้นก็จะได้รางวัลหรือชนะไปเลยในเกมนะคะ
ได้รางวัลอะไรคะ
รู้ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้คิด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปคิดก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็คือตุ๊กตานะคะ เพื่อนๆหรือพี่ๆที่ดูอยู่นะคะ คิดว่าอันนี้มันยาวกี่เซน เดี๋ยวเราไปฟังจากน้องกันเลยดีกว่าค่ะ ประมาณเจ็ดสิบเซนไหม
ชดาคิดว่ากี่เซนคะ
หกสิบเซนไหม
ชดาคิดว่าตุ๊กตานี้มันยาวกี่เซนลูก
เจ็ดสิบห้าเซนไหม เท่าไหร่คะ
ติ๊กตอกเร็ว
ห้าสิบห้าเซนไหม
ๆเดามาเลยเดามา
สิบสี่เซนค่ะ
อ๋อสิบสี่เซนนะคะ
อ่ะสิบสี่
ของคุณแม่ค่ะ
คุณแม่เหรอคะเออสี่สิบละกัน
ของหนูก็ประมาณสามสิบห้าเซนค่ะ
ใกล้เคียงกันมากค่ะ
โอโอเคค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้
ส่วนเฉลยนะคะ เฉลยก็คือ คือ คือ ห้าสิบสองเซนนะคะ โอเคนะคะ ผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ คุณอุ้มนะคะ
เย้
แม่อุ้มเลยแม่อุ้มชนะโหอันต่อไปนะคะก็คืออันนี้เล
ต่อไปค่ะ อันนี้มันคืออะไรคะชดา
ย ที่
ที่ชงกาแฟค่ะ
ใช่ค่ะ คนคนกาแฟนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจาก
ใครมาด้วย
หนูกันเลยดีกว่านะคะ อันใหม่เลยเพิ่งแกะ ของหนูนะคะ
อ๋อ
คิดว่ายี่สิบเซนค่ะ
อ่ะชดาคิดว่าเท่าไหร่คะอันนี้ชดาดูก่อนอันนี้เท่าไหร่
สอง สองสิบค่ะ
ฮะสองสิบคืออะไร
มีด้วยเหรอคะสองสิบ
ไม่รู้
ใครรู้นะคะว่าสองสิบแปลว่าอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ
เออ
คืออะไรอันนี้กี่เซนยาว
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบเหรอคะ
โอโอเคห้าสิบเซน
อ่าโอเค
ห้าสิบเท่าไหร่หรอแม่
ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนเหรอคะ
บอกไม่ได้ค่ะ บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ บอกไม่ได้
น้องยังเล
อาตาแม่ตาแม่
อ่ะตามแม่เหรออ่ะแม่คิดว่าแม่คิดว่าน่าจะแปดเซน
ห้าสิบ ห้าสิบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณอุ้มชนะอีกแล้วค่ะ
คำตอบคือ คือ คือ
สิบ
คือสิบสา มเซนนะคะ
อ๋อสิบสามเซนโหหม่ามีชนะอีกแล้วค่ะ
เย้โห
หม่ามีทายใกล้เคียงสุด
มันมีชนะอีกแล้วอ่ะ
คุณแม่อุ้มนี่ฉลาดจริงๆ
เพราะมันมีใกล้เคียงมากที่สุดเลยนะคะ โอ้มันมีชนะอีกแล้วว่าหนูอยากชนะมั่ง
จิ้มฟันค่ะ
อ่ะชิ้นต่อไปไม้จิ้มฟัน
ชิ้นต่อไปไม้จิ้มฟันนะคะ ซึ่งมันเล็กมากเลยนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ
เล็ก
แบบไม้จิ้มฟันขอจิ้มฟันเลยนะ
อืมเด็กๆต้องระวังด้วยนะคะเดี๋ยวมันทิ่ม
ใช่ค่ะมันมันแบบ
ปากทิ่มฟันทิ่มตาได้นะคะมันแหลม
มัน มันแหลมมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เริ่มจากคุณแม่อุ้มก่อนเลยดีกว่าค่ะ
แม่ว่าสักห้าเซนอะ
แต่ว่าหนูคิดว่าสักประมาณประมาณ
only one ค่ะ
หกเซนค่ะหกเซนอะตาน้องนะคะ
อ่ะหกชดา วางดีกว่านะคะเหมือนมีคิดว่ามันอันตรายมากใช่ค่ะ
หวาดเสียวมากเลยอะค่ะหวาดเสียวอะ
ชดาคิดว่ากี่เซนคะไม้จิ้มฟัน
สิบเซนค่ะ
สิบเซนโอเค
โอ้โห สิบเซนเลยเหรอคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ
วางก่อนนะคะเจเจค่ะอันตรายค่ะ
แม่กลัวมันทิ่มตาหนูนะคะนะคะเพราะว่า
คำตอบที่ถูกต้องคือ
คือ
หกจุดห้าเซน
เย้ โอเคผู้ชนะในรอบนี้ก็คือก็คือ
ชิชา
เย้ เย้ หนูชนะนะคะหนูใกล้เคียงมากที่สุดเลย
ต่อไปเมาส์นะคะ
ใช่ค่ะต่อไปมิกกี้เมา
เมาส์มีความ
ส์
ไม่ใช่ค่ะ
นะคะ มาถามน้องก่อนเลยค่ะ
เจเจอ่ะน้องก่อนก็ได้น้องเท่าไหร่น้องคิดว่าความยาวเท่าไหร่คะ
เฮ้ย
ความยาวเท่าไหร่คะ
สี่สิบเซนค่ะ
โอ้ my god
อ๋อสี่สิบเซนค่ะ
โอเคตาหนูนะคะเอิม
เจเจคิดว่าเท่าไหร่คะ
คิดว่าประมาณติ๊กตัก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  ประมาณ ห้าเซนได้ค่ะ
มามีก็คิดว่าน่าจะประมาณสิบเซนค่ะ
โอ้แม่อาจจะชนะไปก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเฉลยค่ะมา
คำตอบที่ ถูกต้องคือ
คือ
สิบเอ็ดเซนมามีอุ้มถูก
เย้
โอ้มามีถูกต้องนะโหหนูอยากหนูอยากถูกต้องมากอะแม่
ต้อง
ต่อไปรีบอร์ดค่ะ
แม่ทำไง
อันสุดท้ายแล้วปะคะเอารีโมทก่อน
ค่ะ โอ้รีโมทนี่คือแบบ
อ่า เอากี่เซนคะ
อ่ะอันนี้ก็น่าจะประมาณถามน้องกันเลย
ชดาคิดว่ากี่เซนคะ อันนี้น่าจะกี่เซนคะรีโมท
สิบ สิบสองเซนค่ะ
สิบสองเซน
โอเค ตาหนูนะคะ สิบสามสิบสี่เซนค่ะ
หม่ามีคิดว่าน่าจะประมาณยี่สิบห้าเซนค่ะ
หนูรู้ค่ะคุณอุ้มชนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะปิ้ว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  วู้ฮู้
หนูไม่เคยชนะบ้างเลย
เฉลยค่ะ
โอ้โห อ่ะค่ะ อ่ะรอบนี้ใครชนะเอ่ย
เฉลยเฉลย
มามีอุ้มอีกแล้
โอ้
ว
แม่อุ้ม มาอุ้มมาอุ้มมาอุ้มต่อหนูหน่อยได้ไหม
หนูบอกแล้ว หนูบอกแล้วว่าหนูไม่เคยชนะทั้งคลิปเลย
อ่ะ โอ้โอ้โอ้
งอนแล้วงอนแล้ว
เล่นเกมอย่าแบบนี้สิ
คอมเมนต์มาให้กำลังใจชาดากันได้นะคะ
สู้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 
มามีว่าเราขอหยุดเกมมันแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะ
หยุดเกมไหม
พอแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก่อนนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะอาชาดาบ๊ายบายหน่อยเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
ย แล้วก็ อย่าลืม คอมเมนต์ด้วยนะคะ โอเค เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย